วันนี้วันลอยกระทง ลูกของฉันก็เอาแต่นอน นอนทั้งวัน จะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วดีไหมเนี่ย วิดกัสเอาแต่นอน นอนจริงๆ นอนได้ทุกวัน นอนมาราธอน แม่จะเก็บวิดกัสไปแข่งนอนแล้วเนี่ย อือหือ อือหือ ดูท่า ดูท่านางก็นอน ท่านอนน่าเอ็นดู ยึดที่นอนน้องหมดแล้วลูกเอ้ย น้องมันก็ต้องไปนอนในจอคอมแล้วเนี่ย ดูท่านางนอน โอ้โห นอนน่าเอ็นดู หลับปุ๋ยเลย พ่อรูปหล่อ ขวัญใจแม่ยกจริงๆ ดูท่านอนนาง นอนเอาที่สบายใจเลยลูก นอนให้มันเต็มที่ไปเลย อยากนอนท่าไหนก็นอนไปเลย เอาที่สบายใจเลยครับ พิกัด